ภาคต่อ ของ New Balance นะมาเป็น ฝาแฝดแพ็คคู่นั่นแหละ มาดู ทีนี้น่าจะทายถูกแล้วแหละว่ามันคืออะไร นะ ในเมื่อเมื่อกี้เป็น เป็นเทรนเนอร์นะครับ คู่นี้มันจะเป็นอะไรไปได้ครับมันก็ต้องเป็น อีอันนี้ insert โอเคนะ New Balance เอส ซี Pacer วี สอง นะครับ ไม่เหมือน วี หนึ่ง แม้แต่น้อยนะ วี หนึ่ง นี่ผมเห็นแล้วผมต้องยอมนะครับคือรองเท้าเจ๋งนะแต่ว่า ผมต้องยอมเพราะว่าอะไร วี หนึ่ง มันบางมากนะมันคือ Racing Flat จ๋าๆเลยมันเหมือน ถ้าเทียบกันแล้วก็เหมือนกับเอ่อ Adizero Pro อะไรประมาณนั้นนะฮะคือแบนแต่แต่แล้วก็มีแผ่นนะมันแบนจริงๆนะซึ่งตัวผมหนักๆขนาดนี้ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงนักเท่าไหร่นะครับมันแบนบางมากๆนะแล้วแถมมีแผ่นอีก หายห่วงแน่ๆนอนนะก็เลยข้ามไป พอมาเป็นอันนี้ สามสิบสาม นะครับสามสิบสามกับ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดมั้ง drop น่าจะห้า หกอะไรประมาณนี้รองเท้า เบาพอสมควรเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาวัด ชั่งน้ำหนักกันก่อน จะกลัว บางท่านออกจะบอกว่าเอ้ยมัน น่ากลัวหรือเปล่ามันเป็นรองเท้าแฟลตหรือเปล่าถ้าในสายตาผม ไม่ถึงรองเท้าแฟลตนะ บอกว่าวิ่ง ห้า เค สิบ เค แต่ผมว่าความหนามันพอที่จะวิ่ง ยี่สิบเอ็ด เค ได้ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงมากนี่ผมว่าไหลไปจนถึงนู่นแหละ ฟูลสบายสบายในเมื่อเมื่อก่อน เรา เคยเห็นคนที่ใส่ รองเท้าแบบนี้ นี่ รองเท้าแบบเนี้ย เขาวิ่งกันจนจบฟูลได้ นี่คือ Asics Tartar Japan นี่อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ารองเท้าบาง เห็นไหมฮะดูข้างหน้านะหนาไม่ถึง สองเซนติเมตรนะสิบมิลกว่าๆแล้วก็เป็นโฟมธรรมดาธรรมดา นะครับไม่ใช่ซุปเปอร์โฟมอะไรทั้งสิ้นส้น หนาอยู่ส้นหนาจริงประมาณแค่นี้นะยี่สิบกว่า ไม่ถึงยี่สิบห้ามิลแน่นอนนะน่าจะประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม รองเท้าแบบนี้เขายังวิ่งจบ full กันได้แล้วเจ้านี่หนาสามสิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้มันจะไม่จบ full ได้ยังไงนะ สองร้อยสามสิบสอง เบานะ สำหรับรองเท้าทรงเขาสองร้อยสามสิบสาม นะมาดูรองเท้ากันดีกว่า สวยไหม สวยนะ คอลเลกชันเนี้ยผมชอบมากๆนะ จริงๆเห็นแล้วว่าอยากได้หมดทุกสีแต่มันเป็นไปไม่ได้นะ เรามี สีนี้แล้วนะ แล้วเราก็มี Rebel สีนี้แล้วนะครับ ถ้าจะ ให้มีเป็นคอลเลกชันเดียวเนี่ย ผมก็จะต้องกลืนน้ำลายนะ คือซื้อรองเท้ารุ่นเก่า สีใหม่ไม่เอาละนะ คือตอนนี้คือที่ไม่มีจริงๆ เป็นไงฮะ สวยไหม ปึ๊บ โครงจะน้อยกว่า นะครับ แล้วก็บางกว่า มีประมาณมี heel counter ประมาณแค่นี้ฮะ แต่แข็งนะ นี่นี่นี่แข็งโป๊กเลยนะ แล้วก็ นวมที่หุ้มก็จะบางกว่า วัสดุก็จะต่างกันนะ อันนี้เป็นแบบ คล้ายๆผ้าลื่นๆ อันนี้เป็นคล้ายๆหนังกลับ upper บาง upper มีความคล้ายอะไรเนี่ย อืม บางเบาเร้าใจมากๆนะ ไม่ได้เหมือนอันนี้นะ ไม่ได้เหมือน Trainer Trainer จะแบบ หนา หนากว่า Elite ซะด้วยนะ Elite ก็จะบาง แต่อันนี้บางกว่านะเป็นรู้สึกเป็นพลาสติกน้อยกว่า Elite นิดหนึ่งนะ รูพรุนมาเลย ให้ตัวค่อนข้างเยอะ ดูไซส์ดีกว่า เทียบกับ Rebel น้ำหนักเป็นรอง Rebel นิดเดียวนะ Rebel หนัก สองร้อยยี่สิบ นะอันนี้ สองร้อยสามสิบ เพราะเขามีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เต็มแผ่นนะ น้ำหนักแผ่นน่ะจริงๆ น่าจะเกิน ยี่สิบ กรัมด้วยซ้ำถ้าเป็นตัวรองเท้าเปล่าๆเนี่ยผมว่ามันเบากว่า Rebel ซะอีกนะ อ่ะดูโฟมกัน อืม ความเป็นยางมันน้อยกว่านะ มันรู้สึกแบบนั่นแหละ นี่คือโฟม PEBA นะครับ ตัวนี้เป็น PEBA ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น PEBA ร้อยนะ เหมือนอันนี้แหละ อันนี้ก็จริงๆเขาก็บอกว่าเป็น PEBA ร้อยนะ ไม่ได้ผสม คือ PEBA เนี่ยมันจะเป็นรองเป็นโฟมที่ออกสีเหลืองๆนะฮะประมาณนี้ เห็นไหมมันไม่ขาว นะ ถ้าเทียบกับ อ้าว Rebel ผมเป็นสีเหลืองดูไม่ได้นะดูนี้ต่อละกัน ดูความนุ่ม นุ่มไหมครับ นุ่ม ปีกประคองน้อยนะ ไม่ได้แบบสูงเหมือน Trainer Trainer นี่ปีกประคองรอบเท้าสูงมากนะ เน้นการปกป้องเต็มที่ อ่ะฟึบ อืม บีบ ฮึบ สีอย่างถูกใจอ่ะ teal blue เขียวเขียวฟ้าฟ้าเนี่ย อืม สู้มืออารมณ์คล้าย เนี่ย คล้ายๆ Elite นะฮะคล้าย Elite มากกว่าคล้าย เทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์มันจะแบบ มันเป็นยางอะ่ะ อันนี้มันจะรู้สึกยางน้อยกว่าเป็นโฟมมากกว่านะฮะ ยาง โอ้โห ใครกลัวไม่ทน นะบอกว่าเอ้ยรองเท้าวิ่งห้าโลสิบโลเขาลดน้ำหนักมาไม่นะไอ้นี่หนาปัก ผมว่า โอ้ยตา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 ย เผลอๆจะหนากว่าเทรนเนอร์ซะอีกอ่ะ ดูยางเทรนเนอร์เห็นไหม ดูยาง Pacer แบบ ข้างหน้าตะกุยเต็มมากนะส้นก็แต่ส้นจะเล็กหน่อยเห็นไหมฮะ คือเน้นซิ่งมากกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าคนลงส้นลงได้ไหมผมว่าสบายนะไม่ต้องไปห่วงหรอกไอ้ตรงเนี้ย มันไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะฮะไม่ได้ใช้บริเวณนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว อาจจะสึกบ้างนะครับแต่น้อย อ่ะดูรองเท้าร้อยกิโล ร้อยกว่า เนี่ยมันสึกแค่นี้ไม่น่ากลัวนะโฟมเขาไม่ได้บอบบางขนาด จุดจุดจุด นะมันไม่ได้แบบโดนน้ำโดนอะไรแล้วฉีกขาดง่ายขนาดนั้นแต่ก็ต้องระวังนะครับไม่ควรใส่รองเท้าวิ่งสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทเท้า นะ ดูความแข็ง โอ้โหช่วงท้ายแข็งโป๊ก หน้า ดีด แข็งซะด้วยแล้วก็ดีดด้วยนะความดีดดี ผมทำนายว่าคู่นี้ จะเป็นรองเท้า บางหน่อยนะ ที่มันมากๆคู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็น super shoe จะเรียกว่าเป็น super shoe ก็ว่าได้นะ แบบมันๆอ่ะสับมัน โดยไม่มีอาการบาดเจ็บนะ เหยียบลงไป ไม่เจอแผ่นนะแบบไม่กระด้างเท้าทั้งๆที่แนวแผ่นอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ นี่คือแนวแผ่นนะเป็นรอยประกอบอยู่ตรงนี้ แต่น่าจะเขาน่าจะเอาแอบไว้ข้างล่างพอสมควรผมว่า happy เลยแหละ พื้นใน บางสื่อเขาบอกว่ามันมีรูนะมันจริงมันก็เหมือนกับ Elite นั่นแหละ ถ้าหนากว่า Elite นะ พื้นในหนาพอสมควรนี่นี่นี่หนาประมาณแค่นี้จริงๆเขาติดกาวมานะอย่าซนมาก ลิ้นบาง นะครับบางเจี๊ยบ แต่เน้นเบานะไม่มี gusset ไม่มีอะไรเพราะว่า อันนี้ถือว่าเป็นโครงที่แข็งพอสมควรแล้วนะ upper อันนี้ไม่ได้เขียน Phantom Fit นะไม่ได้เหมือน เอส ซี Trainer หรือ หรือ Elite ซึ่งเขียนว่า Phantom Fit นะครับอันนี้ไม่มีเขียนว่า Phantom Fit นะน่าจะคนละระบบกัน อ่ะเมื่อกี้ผมลืมบิดให้ดูนะ อือ เฟกน้อยอยู่ถือว่าดี อันนี้มัน นี่ก็ ถือว่าน้อยนะ มันแน่ๆรองเท้า จริงๆยืนยันเลยว่า Pacer ต้องวิ่งมันดิบสะใจไม่ดิบมากๆนะแต่ว่ามันๆอ่ะดีดดีดโป้งป้างโป้งป้างเนี่ย สะใจแน่อารมณ์ ถ้าถามว่าเทียบในการงอในการจับโงเห้งรองเท้าแล้ว ผมว่ามันกับทาคุมิเซนแน่นอนนะ ทาคุมิเซนน่าจะ สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นแผ่นเต็มๆแล้วก็เป็นแผ่นคาร์บอนด้วยนะในขณะที่เซนเป็น นิ้ว ไฟเบอร์หรือเป็นนิ้วพลาสติกนะมันไม่ได้เป็นคาร์บอนก็จะแรงน้อยกว่า Adios หน่อยนึง อันนี้น่าสนมากนะฮะน่าจะมันมากเดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีหนึ่งกับ New Balance S เอ่อ Fuel Cell เอส ซี Pacer วี สอง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Follow กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับ สวัสดีครับ คู่ไหนดีพรุ่งนี้